Hello ชาวโลก งานวิ่ง ในรอบ 3 เดือนที่เรามา vlog นะฮะ
Run to the Rhythm นะคะ วันนี้ ต้องบอกค่ะว่ายิ่งใหญ่มากๆ Run to the Rhythm เฮ้นะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ
เราก็ easy ของเราไปนะ การผู้นำ10 โล ก็หลังจากผ่าตัดกระเพาะ กินน้ำอกๆไม่ได้ หยุดวิ่งไป 2 เดือนนะก็คือช่วง เอ็นร้อยหวายอักเสบอาทิตย์ครึ่ง แล้วก็ หลังผ่าตัดมาวิ่งเข้าเส้นชัยกันหน่อย ก็จริงๆลงงานทุกเดือนแหละ แต่ว่าไม่ได้มาวิ่ง นะฮะเป็นเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาสวนหลวงร9เนี่ย งานกิโลรันนะ กลับไปเสร็จเอ็นร้อยหวายอักเสบจ้า นะฮะก็ต้องพักเท้าไป 2 เดือนนะฮะระหว่าง 2 เดือนนั้นก็ งาน bangkok โพสต์ 10K ไม่ได้ลง งานไซเลนรัน 10K ไม่ได้ลงนะฮะ แล้วก็ ประจวบเหมาะกับในช่วงเดือนครึ่งที่พักนั้น ต้องเข้ารับการผ่าตัดกระเพาะอาหารนะฮะ ก็เลย ต้องพักวิ่งไปอีก เดือนหนึ่งนะครับ ก็เลยเนี่ย สุโขทัยมาราธอน 22K ลงไว้ ก็ไม่ได้ไปนะฮะ ก็เลยมารอบนี้แหละ หลังผ่าตัดด้วยนะฮะ น้ำหนักลงไป 10 กว่ากิโล
แต่ว่าเราอยากเอามา3 2 1เฮ้ ว้าว Run to the Rhythm นะคะ วันนี้ ต้องบอกค่ะว่ายิ่งใหญ่มากๆ พี่ๆนักวิ่ง 2,000 ชีวิตนะ ที่มาในงานนี้ค่ะใช่เลยนะคะ
วันนี้ภาพเราควรจะสวยขึ้น
พี่ๆต้องเรียนเชิญเลยค่ะ
เพราะว่าเราใช้กล้อง DJI
แล้วก็พี่ๆนักวิ่งไม่ต้องกังวลไปถ้าเกิดว่าใครวิ่งช้าวิ่งไม่ทันเพื่อนนะคะเราก็มี
Action 5 นะฮะ Pro ตัวใหม่นะ ก็เอามา record งานนี้ครั้งแรกเลย
พี่ๆโรงเรียนนะคะก็คอยแบบว่าดูแล
ก็เราลงงานนี้แค่ 5 กิโลเมตรนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ย จะกลับมาแข็งแรงจะฟิตวิ่งได้หรือเปล่านะฮะ ก็คิดว่าค่อยๆเริ่มแล้วกันนะ
5 4 3 2 1
ระยะ 10 กิโลเมตรก็จะปล่อยตัวก่อนนะฮะ ตอนประมาณ 6 โมง แล้วก็ระยะ 5 กิโลเมตรของเราก็จะปล่อยตัวถัดไปตอน 6 โมง 10 นาที
7 โมงนี่คือต้องมาเต้นต่อกับคุณครูนะคะ The Diva
ไทยแลนด์ใช่
Thailand ทีม The Diva Thailand
ค่ะ
มา 5 กิโลไปก่อนเลยจ้า
Sorry sorry where you
ฉันอยู่หลังนะ
3 2 1 Run to the Rhythm เฮ้ ขออีกรอบ 5 กิโลพร้อมไหมคะ Are you ready? Are you ready? โอเค ชูชื่นใจละ 5 4 3 2 1 ไป
ก็วันนี้โปรแกรมซ้อมวิ่งของผมคือต้องวิ่ง Easy Run 54 นาทีนะฮะ Keep Heart Rate โซน2โซน 3 ดังนั้นเราก็จะไม่เน้นทำเวลานะเราก็จะชิวๆไปเรื่อยๆในงานนี้ครับ
มือได้ค่ะเราเก็บภาพวิดีโอตลอดเลยนะคะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
เราก็ Easy ของเราไปนะ
เดี๋ยว7 โมงนะคะเรากลับมาเจอกัน ทีม The Demon Thailand นะคะ
ก็วันนี้วิ่งเบาๆเพจประมาณ 11 ก็ keep heart rate โซน2โซน3นะ ตรงนี้ก็ทางเชื่อมบึงหนองบอน 1 กิโลพอดี ไปกันต่อ ก็เดี๋ยวตรงนี้โค้ง การผู้นำ10 โล นั่นนะฮะ คือน้ำ station สั้นไปนะ น้ำไม่เย็นแต่เป็นขวดก็โอเค ก็หลังจากผ่าตัดกระเพาะ กินน้ำอกๆไม่ได้ ต้องค่อยๆจิบแต่ตอนนี้จิบได้คล่องขึ้นละ โอ้แดดมาแล้วแดดมาแล้ว ไปไป ไปต่อ โอ้มีน้ำอีกแล้ว3 กิโล3 โลครึ่งตรงไป ก็ นาฬิกาเตือน heart rate เร็วนะฮะ เดินบ้าง วันนี้เรานาฬิกาใหม่ Amazfit Cheetah Pro นะฮะ ต่างกับตัวเก่าตรงที่ มีลำโพง แล้วก็วัสดุนิดหน่อยนะฮะ นอกนั้นเหมือนเลย แต่ว่าสายมันใส่กระชับดีนะครับ แล้วก็มีอีกไอเทมใหม่ Galaxy Ring ก็เพิ่งขายในงาน Thailand Mobile Expo นะฮะ ลองใช้ใส่นอนได้2 คืนอยู่ สวนจีรีโนเวท สวยเหมือนเดิม มีจุดให้น้ำทุกกิโลเลย ดีนะ เปลี่ยนเป็นน้ำเย็นหน่อยแล้วกัน4 กิโล ลูกโป่ง sweeper ปะสีส้ม เป็น sweeper ของ 5K ไหม เรายังอยู่ไกลอยู่ ชอบกล้อง DJI Action 5 Pro มาก เพราะว่า มันทำให้จอติดทางด้านหน้าและด้านหลังได้ ก็กิโลสุดท้ายเดิน cool down หน่อยแล้วกันนะ วันนี้อากาศดี ประมาณ 32 องศาเซลเซียสนะฮะ เย็นกว่าเมื่อวาน เดี๋ยววิ่งเฉพาะผ่านหน้ากล้อง ซึ่งงานนี้ดูกล้องไม่ค่อยเยอะ เพราะคนไม่เยอะ ก็ระหว่างเดิน cool down เข้าเส้นชัย แล้วมาคุยกันดีกว่าว่า การซ้อมวิ่งเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เอ็นร้อยหวายอักเสบนะฮะ แล้วก็ต้องหยุดวิ่งไปเลยเดือนครึ่งนะฮะ ตอนนั้นนี่แบบโอ้โห แทบจะกระเพกนะ แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็ ตรวจตรงที่ปวด เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเราอ้วน นานหลายปี มันมีแคลเซียมหรือหินปูนนะฮะ พอกอยู่ตรงข้อเท้าตรงเอ็นร้อยหวาย แล้วพอเรา ใช้งานมันหนักๆ ขาดการยืดเหยียดที่ดี ก็เลยทำให้เกิดการอักเสบ แต่คือโชคดีที่เรายังไม่เป็นหนักถึงขั้นต้องผ่าตัด หมอก็บอกว่าก็กินยาแล้วก็พัก การใช้ขานะฮะ ดังนั้นก็ พักไปเลยเดือนครึ่งอ๋อแล้วหมอก็บอกอีกว่า เราเป็นคนเท้าแบนไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย ว่าเป็นคนเท้าแบนนะฮะ ก็ให้ไปซื้อ ASICS Gel Kayano มาใส่นะครับ ก็ตอนนี้ ก็เลย ย้ายค่ายจาก Hoka มาเป็น ASICS โดยปริยายนะฮะ เพราะว่าจริงๆเราไปลอง Hoka Arahi มาละ ที่เป็นสลับเท้าแบนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าชอบคู่นี้มากกว่า รู้สึกมันนุ่มกว่า อันนี้เป็น Kayano 31 นะ อันนี้คือตรงอาคารละตรงไฮไลท์ งานก่อนของเราต้องไปกลับตัวตรงนู้นแต่งานนี้วิ่งตรงตรงนี้เลย ช่างกล้องเพียบ ก็ ช่วงที่พักเท้าเดือนครึ่ง ก็เลยเข้ายิมนะฮะ เน้นสร้างกล้ามเนื้อ แต่ว่าความฟิตใดๆมันก็น้อยลงขนาดน้องเทรนเนอร์ก็เลยทักเลยว่า พี่ดูเหนื่อยเร็ว การที่ไม่ได้ cardio นะฮะ แล้วก็ พอพักเท้าไปเดือนครึ่งเนี่ยจริงๆยังไม่หายดีแต่ว่าได้กำหนดการผ่าตัดกระเพาะ ลดขนาดกระเพาะนะฮะ ก็เป็นเพราะเราอ้วนมากนั่นแหละแล้วก็ มีโรค NCD นะฮะคือโรค non communicable disease พวกความดันเบาหวาน ไขมันนะฮะ แล้วก็ไขมันพอกตับเนาะ หยุดหายใจระหว่างนอนนะฮะหรือนอนกรนมาก แล้วก็ล่าสุดของเราคือเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะฮะก็ ไปหาหมอปรับยา หมอเขาก็ ให้ ปรับยาออกกำลังกายลดน้ำหนักคุมอาหาร นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเริ่มออกกำลังกายโดยวิ่งมาปีกว่าๆนะครับ ทีนี้ จนวิ่ง10โลได้ จนวิ่งฮาล์ฟมาราธอนได้นะฮะน้ำหนักตัวก็ ลดลงมา เหลือประมาณ116 117 pacer 1ชั่วโมงไปแล้ว ก็สำหรับการผ่าลดขนาดกระเพาะนะฮะ ก็ มันเป็นเทรนด์หนึ่งที่ เอาไว้รักษาโรคอ้วน ซึ่ง ต้องเป็นอ้วนขนาดที่เรียกว่า morbid obesity นะฮะ คือ BMI เกิน 37.5 ซึ่งตอนเราเริ่มเข้าคลินิกเนี่ย BMI เรา 41 ถึงเส้นชัยแล้ว ยังคุยไม่จบเลย <laughs> มาวิ่งเข้าเส้นชัยกันหน่อย
ทีมงานด้วยในการคัดเลือกนะครับเราจะคัดเลือกจาก
ไม่ได้หมดแรงนะ ตั้งใจขู่ดาวจริงๆ
ความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงความเต้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็
ติดกันเลยคุณโก้ พอจบงานปุ๊บไม่รู้จักละ
27 องศาจริงอ่ะ
เอ้า หนูล้อเล่น
ได้สิ
แล้ววันนี้คุณโก้
เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันบ่อยๆ
มีอะไรมาเต้นแล้วก็มีอะไรมาแจกด้วยคะ
คือเดี๋ยวเรามีของแต่ไม่ใช่คลาสเต้นแบบประกวดเต้นแบบ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นั้นไม่เราไม่มีคะแนนแบบจริงจังขนาดนั้นฉะนั้นเต้นให้สนุกแล้วก็
เรียบร้อย ได้เหรียญ
ใครอยากเต้นเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
นี่คือของแจกหมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะคุณครู
ฉะนั้นพี่จะต้องมาช่วยโก้ด้วยพี่แนนจะต้องช่วยโก้ด้วย
ใครอยากเต้นเชิญด้านหน้าคุณพี่ทำถูกทางค่ะคุณพี่ทำถูกแล้วนะคะ
ต้องช่วย
นะฮะ
แพ็คกู้ไปเลยไปด้วย
ก็โปรแกรมเราวันนี้นะฮะ Easy Run
จบค่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว
54 นาทีก็คือ
ใช่ค่ะตอนนี้ใครอยากเต้นเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้าเลย
นั่นแหละฉันบวกให้มัน 54 นาทีเว้ย
ยิ้ม
นาฬิกายังเหลืออีก1นาที
ถ่ายรูปยังไงคะ
ถ่ายรูป
อ่ะเดินวนเดินวน
สวัสดีครับ
นี
ซุ้มถ่ายรูปขี้เกียจถ่ายนะ
่ เขา
ไม่เอาแล้วกันเนาะ
มีนักเรียนโก้เยอะ
โอ้
เดี๋ยวติดตามเป็น
แล้วถ้าสมมติ
รูปมีแววไม่
แฟนเพจ
ว่าหนูอยากจะเป็นนักเรียนครูโก้ต้องทำไงคะ
ค่อยสวยเพราะว่าเราวิ่ง
หยุดหยุดยืนเฉยๆก่อนสิ่งแรกหยุดยืนเฉยๆใดๆคือหยุดยืนนิ่งๆก่อน
ไม่เร็ว และก็ไม่ช้า ก็เลยเจอคนมากมายอยู่ในเฟรมนะฮะน่าจะไม่
ครูเชื่อไหมหนูเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้หนู
ไม่ได้เลยเหรอ
ได้ซื้อเหมาหรอกมั้ง
เป็นคน alert
ไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
มาก
โอ้
จริงๆ ออกไหมออกไหม ไม่ครูเป็นการแสดงปกติหนูก็เป็นคนแบบนี้
จ๋า หมวกแบบครึ่งใบ หมวกแบบครึ่งใบนะครับตอนนี้5ใบ
ค่ะ
แล้วก็หมวกแบบ bucket นะครับ bucket นะครับอีก
ขวาขวาซ้ายซ้ายขวา
ไม่ฟรีสไตล์ทุกคนฟรีสไตล์
อย่าห้าม
ย่อลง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 เฮ้เฮ้เฮ้ ดีมากย่อลงย่อลงย่อลงเฮ้เฮ้ twerk twerk เฮ้เฮ้เฮ้
ไป
เฮ้เฮ้
ไปจ้านะคะ
ขอมอบรางวัลให้กับพิธีกรหญิง
ขอเสียงปรบมือกับเพลงหน่อย
มา
ก็ ออกมาจากงานแล้วนะฮะ คงไม่ได้อยู่เต้นกับเขาจนจบหรอกไม่ใช่อีสายเต้นนะฮะ ไม่เจอน้องเทรนเนอร์ที่ชวนมาวิ่งแล้ว แต่ว่าน้องเข้ามาอยู่ ก็เดี๋ยวกลับแล้วครับ ยังพูดเรื่องผ่าตัดไม่จบเลย นี่นะฮะ รถเมล์ EV สาย 11 ถึงบ้านเราเลย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย แรกตั้งใจจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ไปผ่าลดขนาดกระเพาะนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนอยากฟังกันหรือเปล่าถ้าอยากฟังก็คอมเมนต์เอาไว้นะฮะเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยว สอดแทรกเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ